ใครกำลังวางแผนจะเข้ามาในชีวิตคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเราดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ก่อนนะคะ10ถ้วยออกมาก่อนเลย อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก 10ไม้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะเป็นคนที่งานหนักงานยุ่งนะคะ งานเยอะนะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ แล้วก็เดอะซันก็เป็นธาตุไฟนะคะธาตุไฟออกมา2ใบเนาะ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นคู่ทวินเฟรม เป็นคู่โซลเมทนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบ มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานค่อนข้างสูง เป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะเป็นคนจริงจังจริงใจนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยแล้วชีวิตคุณจะสดใสมีความหวังนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูไพ่เพิ่มว่าเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่หรือเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ไพ่จะบอกว่ายังไงเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ คนที่เป็นรักแท้ คนที่เป็นความหวังคนที่ทำให้ชีวิตของคุณสดใสนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ 9ถ้วย แล้วก็ Judgment นะคะ ชะตาฟ้าได้ลิขิตไว้แล้วนะคะ ว่าคุณจะต้องได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะ คนที่ดี คนที่ใช่ คนที่คู่ควรกันกับคุณด้วยนะคะคนคนนี้อาจจะดูเจ้าชู้มีตัวเลือก ไม่ยอมเลือกใคร ไม่ยอมชัดเจนกับใครนะคะ แต่ลึกๆในใจเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในรักแท้นะคะ เขาจะเก็บความรักของเขาไว้ให้สำหรับคนที่ใช่ คนที่คู่ควรเท่านั้น แล้วเขาก็เชื่อว่าเวลาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่ใช่ คนที่คู่ควร คนที่เป็นคนของเขา คนที่เป็นรักแท้นะคะ ให้มาพบเจอกับเขาในวันที่ถูกในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะถ้าคุณยังไม่ได้เจอเขา คุณอาจจะเจอเขาเร็วๆนี้นะคะ ใครที่กำลังวางแผนจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ก็จะเป็นคนที่เวลาที่คุณได้พบเจอแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่นะคะ เขาจะมีความชัดเจนกับคุณ คุณคบกับเขาแล้ว ความสัมพันธ์จะไปได้ดีไปได้ไกลนะคะ แล้วชีวิตดูมีความหวังดูสดใสนะคะ